ส่องทริปแมทภีรนีย์วาร์ปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ละแคปชั่นเด็ดโดนใจโซเชียล เป็นโสดไม่ทันไรค่ะ ก็โดนจับโป๊ะความรักครั้งใหม่อีกแล้วสำหรับนางเอกลูกครึ่งคนสวย แมทภีรนีย์คงไทย ที่ตอนนี้บินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่น และก่อนหน้านี้ก็ได้มีการแชร์ภาพของสาวแมทควงหนุ่มปริศนาไปเดินตลาดกลางคืนที่หัวหิน ซึ่งดูแล้วสนิทสนมคล้ายกับคู่รัก และเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมจะเห็นว่าสาวแมทนั้นชอบโพสต์แคปชั่นชวนคิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอีกี้สาขาโอซาก้า แฮชแท็ก หนึ่งวัน สามพัน กว่าเรื่อง แฮชแท็ก หน้าไม่หวานแต่ปากไม่แน่ชิมไหม ขอหอมได้ไหม ในฐานะแฟนก็ได้ เบื่อคิดแคปชั่น ขอคิดถึงแต่เธอ เบื่อหมอนอยากนอนบ้านเธอ จะให้ไปจังหวัดอื่นได้อย่างไร ก็ยังชอบอยู่เลย งานนี้ทางด้านชาวเน็ตค่ะ หลังจากที่เห็นแคปชั่นของสาวแมทนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวสาวแมทกันอย่างมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ